สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าทำเนียบประธานาธิบดีของรัสเซียนั้นได้ปฏิเสธรายงานข่าวของสำนักข่าวรอยเตอร์ที่อ้างว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นยื่นข้อเสนอหยุดยิงในยูเครนผ่านคนกลางไปยังสหรัฐอเมริกาแต่ข้อเสนอดังกล่าวนั้นถูกตีตกโดยสหรัฐอเมริกาเมื่อผู้สื่อข่าวนั้นถามว่ารายงานข่าวของรอยเตอร์ที่บอกว่ารัสเซียยื่นข้อเสนอสันติภาพนั้นเป็นความจริงหรือไม่ทางด้านดมิทรี เปสคอฟตอบว่าไม่มันไม่เป็นความจริงสำนักข่าวรอยเตอร์รายงาน1วันก่อนหน้านี้โดยอ้างแหล่งข่าวรัสเซีย3คนที่ใกล้ชิดกับการเจรจาระบุว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียได้เสนอหยุดยิงในยูเครนเพื่อระงับสงครามตามหลังการพูดคุยกับคนกลางแต่ข้อเสนอดังกล่าวถูกปฏิเสธโดยสหรัฐอเมริกาตามรายงานข่าวของรอยเตอร์ระบุว่าการหยุดยิงจะแช่แข็งการสู้รบตามแนวชายแดนที่เป็นแนวหน้าและมันเคยถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยมาแล้วในบางครั้งคราวในปี 2566 ผู้สื่อข่าวยังรายงานข่าวเพิ่มเติมว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเคยส่งสัญญาณถึงสหรัฐมาแล้วหลายรอบในปี 2566 ทั้งอย่างลับๆและเปิดเผยผ่านบรรดาคนกลางในนั้นรวมถึงพันธมิตรอาหรับของรัสเซียในตะวันออกกลางว่าเขาพร้อมพิจารณาข้อตกลงหยุดยิงในยูเครน แหล่งข่าวของรัสเซียบอกว่าพวกเขาโดยเฉพาะคนกลางได้พบปะกันในทูเคียช่วงปลายปี 2566 และเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับยูริ อูชาคอฟที่ปรึกษานโยบายต่างประเทศของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในเดือนมกราคม 2567 ที่ผ่านมา ตามรายงานข่าวของรอยเตอร์นั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่น่าสนใจเนื่องจากเวลานี้สภาคองเกรสสหรัฐกำลังโต้เถียงกันที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือรอบใหม่ที่จะมอบให้กับยูเครนโดยฝ่ายต่อต้านบอกว่าความช่วยเหลือไม่มีความจำเป็นเพราะมันรังแต่จะลากยาวสงครามและก่อความสูญเสียแต่อีกฝ่ายบอกว่าปูตินเป็นคนที่ไว้วางใจไม่ได้ขณะเดียวกันส่วนสำคัญในประเด็นนี้ก็คือว่ารัสเซียไม่นับรวมยูเครนในการเจรจาและสหรัฐไม่ต้องการถาโถมแรงกดดันใส่ยูเครนซึ่งประกาศกร้าวถึงความมุ่งมั่นทวงคืนดินแดนกลับมาแม้ปฏิบัติการโจมตีตอบโต้เมื่อปี 2566 นั้นจบลงด้วยหายนะของยูเครนก็ตามความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อสื่อตะวันตกอย่างรอยเตอร์นั้นออกมาเปิดเผยว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยื่นข้อเสนอหยุดยิงในยูเครนแต่สหรัฐอเมริกานั้นตีตกไปแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วโฆษกของรัฐบาลรัสเซียอย่างดมิทรี เปสคอฟนั้นออกมาตอบโต้ทันทีบอกว่ารายงานข่าวนั้นเป็นเท็จนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่จะต้องจับตามองกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนว่าจะไปในทิศทางใดเพราะล่าสุดนั้นยูเครนเองได้มีการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยครับเพื่อที่จะเปลี่ยนรูปแบบปฏิบัติการทางทหารเพื่อตอบโต้ทางด้านรัสเซียเสียใหม่โดยทางด้านผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่อย่างเซียสกี้นั้นก็ออกมาบอกว่ากลยุทธ์ของพวกเขาก็คือการตั้งรับและก็ตอบโต้กองทัพรัสเซียเพื่อสร้างความเสียหายให้กับกองทัพรัสเซียนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews ได้มีการเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ